สุดทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
หนุกดีหนุกดีสนุกมากแล้วก็อยากทำไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตวัยรุ่นจริงแหละที่เวลาช่วงทำงานเราอาจจะขาดหายไปไม่ได้มีโอกาสได้ทำอะไรสนุกๆแบบนี้กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ <laughs> เหนื่อยมากเหนื่อยกว่าทำงานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่นละครถ่ายวีเจเยอะเลยค่ะแต่ว่าคือเรื่องเงินนั้นว่ามันไม่ได้สำคัญกับธุรกิจที่ทำเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของความสนุกความแบบ ฮิปสเตอร์ตอนนี้ต้องมีนะความวัยรุ่นอะไรเงี้ยพูดเล่นก็คือแบบว่า คือทำเฉพาะ เป็นแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่รอบนะคะอย่าง Artbox เขาจะไม่ได้มีประจำทุกๆ week ของเขาใช่
เราจะไปทุกวีคเลยไหมคะนั่น
ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วก็เกือบทุก week นะคะแบบโอ้ยแบบว่าคือถ่ายละครเสร็จไป Artbox ถ่ายละครเสร็จไป Artbox นี้เลยใช่
มีน้องโซ่ไปช่วยถ่ายด้วย
โซ่คนละร้านค่ะแล้วธุรกิจของเขารักไก่รักไก่แบบโอ้ยอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็วุ่นวายมากนะคะเวลาเปิดบูธคู่กันวุ่นวายจริงๆค่ะวุ่นวาย
เราต้องทำแบบทำเองชงเองด้วยใช่ไหม
ใช่ทำเองชงเองแล้วก็จัดความสวยงามด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแรกๆก็คือมันจะไม่สวยงามเลยแหละเราทำก็จะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอเหมือนกับว่าพออยู่ตัวพอไปสักพักก็โอเค
อันนี้เป็นร่วมธุรกิจ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คือมีอีกหลายคนที่จะตามมาเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเราทำแล้วมันสนุกดีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เราจะมีแบบ plan ไปเปิดหน้าร้านเลยไหมคะ
อยากนะจริงๆรู้สึกว่ามันทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะเอาให้ตัวเองว่างๆกว่านี้ก่อน
ถามถึงเรื่องละครมาเห็นว่าจะมีละครกับช่องสาม
ใช่ค่ะเรื่องช่องสามก็จะเป็นชื่อเรื่องว่าร้อยป่าไว้ด้วยรักนะคะก็พูดถึงละครเฉลิมพระเกียรติของ ราชินีนะคะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอนุรักษ์ป่าซึ่งเป็นละครที่ต่อเนื่องกันมีถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่เป็นชุดเป็นละครชุดค่ะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่ เป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าพระราชดำริของทั้งในหลวงแล้วก็พระราชินีใช่ค่ะ
แฟนก็แอบแซวเห็นมีแบบเป็นรูปชุดกระโปรงด้วย
อันนั้นกระโปรงอันกระโปรงจริงจังมากกระโปรงโอ้ยกระโปรงนะคะใจก็สั่นเหมือนกันตอน fitting แต่ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราต้องข้ามไปให้ได้คนอื่นอาจจะมองว่าเราตลกเฮ้ยทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของงานแล้วก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราทำได้นะก็รู้สึกว่าเคารพตัวเองส่วนหนึ่งว่าโอเคเราทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนเราใส่เราเขินไหมคะ
เขินค่ะแต่ว่าอยู่ไปสักพักก็สนุกสนุกดีค่ะนานๆทีใส่กระโปรงอะไรเงี้ยค่ะ
character มันเป็นแบบค่อนข้างผู้หญิง
character ในเรื่องจะชื่อเพลินตานะคะเพลินตาก็จะ ค่อนข้างที่จะ คล้ายๆตัวเองพอสมควรคือห้าว แต่ก็คือสุดท้ายก็คือรู้สึกแบบเอ้ยแอบชอบนู่นนี่นั่นคู่กัดกันอะไรเงี้ยก็คล้ายๆแต่ว่าเรื่องนี้คือตัวของป้อมจะเป็นผู้หญิงแต่แรกเลยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ใครเข้าใจว่าเขาเป็นทอมหรือว่าชอบผู้หญิงนะคะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมองเป็นอย่างนั้นไปเองอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเพลินตาเนี่ยมันคือแบบ เหมือนสาวบ้านนาอะไรเงี้ยคือความห้าวของเขาไม่ได้ทำขึ้นน่ะ เป็นเพราะว่าเขาด้วยที่ที่เขาอยู่ด้วยการที่อาชีพของเพลินตาก็คือเป็นครูต่างจังหวัดคอยสอนเด็กๆก็ต้องแบบดุบ้างนู่นนี่บ้างแล้วก็ค่อนข้างต้องแข็งแรงเพราะว่าต่างจังหวัด เหมือนกับว่าในบทก็จะเกี่ยวกับป่าเนาะก็อยู่ในป่าค่อนข้างที่จะอันตรายเขาต้องป้องกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
สำหรับ ร้อยป่าไว้ด้วยรักน่าจะปีหน้าค่ะ
เป็นยังไงแล้วรู้สึกยังไงคะต้องไปร่วมงานกับนักแสดงใหม่ๆที่เราไม่เคยร่วมงานหมดเลย
ใช่ ไม่งงเลยค่ะตอนแรก <laughs> จะมักจะได้ร่วมงานกับน้องๆ AF นะแล้วก็หรือThe Voice หรือโทนเนี้ยนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอไปช่อง3ก็เจอกับน้องมาสุใช่ไหมคะแล้วก็ พี่นนท์นะคะ แล้วก็คือส่วนตัวมองว่าเขาเก่งกันอยู่แล้วล่ะไม่ห่วง
เป็นนักร้องนะ
พี่นนท์ก็สำหรับพี่นนท์ซึ่งเราดูรักแห่งสยามมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งเป็นวงออกัสก็รู้สึกว่าโอ้ย ที่เราเคยมองว่าเท่เนาะ ภาพนั้นถูกลบไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะเป็นความขี้เล่นที่พี่นนท์มีแล้วก็อาจจะเป็นคู่กันที่รับส่งกันง่ายหน่อยคู่เราก็จะแบบตลกปกฮาเป็นคู่สร้างสีสันไป
แกล้งบ่อยด้วย
พี่นนท์ต้องโดนกลับไปแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะงานนี้
แบบนี้จะมีกระแสคู่จิ้นออกมาไหมคะคิดว่ามีไหม
ไม่น่าจิ้นขึ้นนะคะนันกับนนท์นี่ น่าตีกันตายก่อนนะคะ
แบบดูแบบว่าคู่กัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
คู่กัดกัดกันเลยกัดกันตลอดใช่
เผื่อแฟนๆอินไง
ก็ขอให้อินนะคะสำหรับบทบาทเพราะว่าก็เป็นคู่กันในเรื่องใช่ค่ะ
เห็นว่าจะมี fan meeting กับชาวอินโด
ใช่ใช่ก็ สำหรับ fan meeting ที่อินโดนีเซียก็จะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ค่อนข้างเป็นงานที่ส่วนตัวก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ พยายามหาของขวัญพิเศษให้กับพวกเขาสำหรับ
คนเดียวด้วย
ใช่ใช่ก็คือใจก็ยังคิดว่าเอ๊ะเขาจะมีคนไปเหรอว่าเราเขารู้จักเราจากไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เท่าที่ confirm มาก็เป็น100คนเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้าง exclusive มีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ต้องมีไปที่นู่นแล้วก็ต้องมีคือส่วนตัวมองว่าเราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเสียเวลามาดูเราเราก็ต้องทำโชว์ที่ดีแล้วก็ทำเขาเรียกว่าทำกิจกรรมที่ ทุกคนรอคอย
อย่างนี้จะมีแบบเอาแขกรับเชิญไหมคะ
แหมอยากอยู่นะคะแต่ว่า <laughs> น่าจะตัวเองคนเดียวน่าหมดเวลาแล้วค่ะใช่บางคนพูดเยอะอยู่แล้วเนี่ย
เรามองว่าตัวเอง go inter เลยนะคะแบบนี้
ยังนี่เป็นน้อยนิดมากนะคะถ้าเทียบคนอื่นแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นก้าวแรกที่ค่อนข้าง happy นะคะกับคนอินโดซึ่งเขาค่อนข้างเราเห็นอยู่แล้วเวลาที่มีคอมเมนต์อะไรก็จะมาจากอินโดค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ค่ะ
เป็นแฟนคลับส่วนหนึ่ง
ใช่แล้วก็คือก็มีทั้งจากหนังจาก AF จากบ้านคู่บ้านเดี่ยวคือเยอะเยอะมากใช่ค่ะ
อย่างนี้เราต้องแบบฝึกภาษา
มีบ้างมีบางคำแต่ว่าได้นิดเดียวจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องท่องไป
ก็คือไปทักทายแฟน
ใช่ ทักทายค่ะเราต้องทักทายกันใช่
น้องหงหยกบ้างตอนนี้ความสัมพันธ์
ก็หงก็ทำงานของ True น้องน้องรู้สึกว่าจะมีพิธีกรของ True True Vision นะคะแล้วก็เป็นรายการเด็กเนาะแล้วก็มีลีลาศแล้วก็มีละครเกี่ยวกับสังคมสร้างสรรค์สังคมอะไรเงี้ยคือต่างคนก็ต่างมีงานที่เป็นของตัวเองนะคะแต่ว่าพอดีว่าพออยู่คนละค่ายและงานที่เราทำเนี่ยคนละเส้นกันวิถีที่จะมาเจอกันอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากนิดนึงแม้แต่การ meeting รวม AF เรา <laughs> ยังแทบไม่มีเลยเพราะทุกคนยุ่งมาก
ก็เหมือนแบบต่างคนต่างแบบคือไม่ค่อยมีงานคู่แล้วแฟนคลับ
ใช่จริงจริงๆอ่ะมันมีค่ะแต่คิวอ่ะไม่ได้คิวของนั้นอย่างพอเราถ่ายละครศุกร์เสาร์อาทิตย์ปุ๊บสมมุติว่า จะจัดสมมุติว่าแฟนมีตอะไรเงี้ยแล้วเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือไม่ได้แล้วเพราะเราถ่ายประจำใช่ก็แต่นั้นเชื่อว่าถ้าหลังละครไปแล้วก็ไม่ได้มีคิวที่เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้ว
แบบนี้มันส่งผลให้กระแสคู่จิ้นเราหายไหมคะ
นันไม่ได้กังวลนะรู้สึกว่าความเป็นคู่จิ้นถ้าคนจะจิ้นถ้าคนจะรักจะชอบคู่เราจริงๆอะไรเงี้ยเราจะมีกระแสหรือไม่มีกระแสเขาก็ยังจะอยู่แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีอะไรเงี้ยนั่นค่อนข้างอึดอัดกับสิ่งที่เป็นแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันรบกวนนะคะกับชีวิตประจำวันแต่ณตอนนี้คือไม่ได้มีคนที่ทำแบบนั้นแล้วแล้วก็คือคนที่ยังอยู่ก็คือคนที่รักเราจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ happy กับการที่พวกเขาแบบไม่ได้สร้างความกดดันอะไรกับเราคือเราเจอกันก็คือเจอแต่ถ้าเราไม่เจอก็มันก็คือไม่เจอมีโอกาสได้เจอกันถ่ายรูปคู่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อย่างความสัมพันธ์กับน้องหงหยกก็คือพี่น้องเหมือน
พี่น้องเหมือนเดิมใช่
ตัวเรามีสาวคุยไหมคะนั่น
ก็พอมีบ้างค่ะแล้วแต่ลม
ก็มีอยู่
<laughs> มีบ้างมีบ้าง
เยอะหรือเปล่า
แล้วแต่จะนับนะคะแล้วแต่ว่าแล้วแต่นับจากไหนจากหัวไปท้ายจากซ้ายไปขวาสิ
ส่วนมากเราเข้าไปคุยก่อนไหมคะเข้าไปจีบหรือยังไงหรือเขา
ถ้าเป็นตอนเด็กๆก็จะเป็นอย่างนั้นแต่พอโตแล้วมันก็ด้วยการทำงานด้วยหลายๆอย่าง โอ้ยจะจีบใครสักคนนี่คิดแล้วคิดอีกค่ะเพราะว่าเรายังดูแลตัวเองไม่ได้ดีเลยใช่
ตอนนี้มีไหมคะมีคนจีบไหม
มีบ้างค่ะมีบ้าง
แล้วเขาเข้าใจไหมคะเราทำงานต้องไม่ค่อยมีเวลาเลย
คนไหนอะค่ะโอ้
หลายคนนะ
แซวเล่นแซวเล่นก็ ความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญค่ะถ้าวันนี้เข้าใจกันวันหน้าเข้าใจกันก็ดี
แล้ววันนี้เข้าใจไหมคะ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะว่าเป็นยังไงใช่